สงครามกาซาตลอดกว่า 7 เดือนที่ผ่านมาเป็นการโต้กลับการโจมตีของกลุ่มฮามาสนะครับแต่มันกำลังส่งแรงกระเพื่อมต่อภาพลักษณ์ของอิสราเอลบนเวทีนานาชาติอย่างเลี่ยงไม่ได้เราจะเห็นตั้งแต่แรงกดดันจากนานาชาติให้ยุติการใช้ความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์ไปจนถึงการขออนุมัติหมายจับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลและผู้เกี่ยวข้องของศาลอาญาระหว่างประเทศวันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญเมื่อไอร์แลนด์สเปนและนอร์เวย์เตรียมประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์จนสร้างความไม่พอใจให้อิสราเอลถึงขั้นเรียกตัวทูตกลับประเทศทันทีครับหลังจากที่ไซมอนแฮร์ริสนายกรัฐมนตรีของไอร์แลนด์ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวประกาศว่าทั้ง 3 ประเทศจะรับรองรัฐปาเลสไตน์ในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้
Today, Ireland, Norway and Spain are announcing that we recognise the state of Palestine. Each of us will now undertake whatever national steps are necessary to give effect to that decision. In the lead up to today's announcement, I've spoken with a number of other leaders and counterparts, and I'm confident that further countries will join us in taking this important step in the coming weeks. This is an historic and important day for Ireland and for Palestine.
ด้านนายกรัฐมนตรีสเปนยืนยันว่าการรับรองรัฐปาเลสไตน์ในครั้งนี้มี เป้าหมายเพื่อ
La decisión entre los dos partidos que formamos el gobierno de coalición progresista.
สร้างสันติภาพและสนับสนุนการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
Y así tengo algo claro, es que el primer ministro Netanyahu no tiene un proyecto de paz para Palestina. Luchar contra el grupo terrorista Hamás es legítimo y necesario después de lo acontecido el pasado 7 de octubre. Pero Netanyahu está generando tanto dolor y tanta destrucción y tanto rencor en Gaza y en el resto de Palestina que la solución de los dos estados está en peligro, en serio peligro de ser viable.
ส่วนนายกรัฐมนตรีนอร์เวย์แสดงจุดยืนสนับสนุนหลักการสองรัฐอย่างเต็มที่ให้เหตุผลว่าหลักการนี้เป็นกุญแจสำคัญเพียงดอกเดียวในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งครับด้านโฆษกของมามุดอับบาสประธานาธิบดีปาเลสไตน์ออกมาแสดงความยินดีต่อการตัดสินใจของรัฐบาลทั้ง 3 ประเทศนอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ประเทศต่างๆในโลกตะวันตกเดินตามรอยของทั้ง 3 ประเทศในการรับรองรัฐปาเลสไตน์ในอนาคตด้วยแต่ฝั่งของอิสราเอลดูเหมือนจะไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับวันนี้อิสราเอลแคตส์รัฐมนตรีต่างประเทศได้ตอบโต้ ว่าทั้ง 3 ประเทศจะถูกจดจำในฐานะผู้ให้รางวัลใหญ่แก่กลุ่มฮามาส โดยรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลได้เรียกตัวทูตของทั้ง 3 ประเทศเข้าพบเพื่อจะฉายคลิปวิดีโอการโจมตีของกลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว นอกจากนี้ก็ยังเรียกตัวทูตอิสราเอลประจำไอร์แลนด์สเปนและนอร์เวย์กลับเพื่อประท้วงต่อการตัดสินใจรับรองรัฐปาเลสไตน์ของทั้ง 3 ประเทศด้วยครับ การขยับตัวของทั้ง 3 ประเทศในครั้งนี้ถือเป็นพัฒนาการก้าวสำคัญที่สุดนะครับหลังจากสเปนพยายามไปโน้มน้าวชาติอื่นๆให้หันมาสนับสนุนการรับรองรัฐปาเลสไตน์ขณะที่สหราชอาณาจักรและออสเตรเลียก็ส่งสัญญาณว่าจะเดินตามรอยในขณะที่สวีเดนเป็นชาติแรกในสหภาพยุโรปที่ประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ไปเมื่อปี 2014 ครับเรียกว่าความเคลื่อนไหวของทั้ง 3 ประเทศกำลังเกิดขึ้นท่ามกลางสงครามในกาซาด้วยนะครับหลังจากอิสราเอลประกาศเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารในเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาครับ ถ้าเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ท่ามกลางการลุกฮือของชาวปาเลสไตน์ หรือเหตุการณ์อินทิฟาดาครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 1988 วันนั้นยัสเซอร์ อาราฟัตผู้นำปาเลสไตน์ได้ประกาศจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมานะครับในการประชุมสภาแห่งชาติปาเลสไตน์ที่แอลจีเรียตั้งเป้าในการตั้งรัฐอิสราเอลและรัฐปาเลสไตน์เคียงคู่กันในดินแดนนี้ผ่านหลักการสองรัฐ โดยแอลจีเรียกลายเป็นประเทศแรกที่ประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ส่วนชาติอาหรับอื่นๆรวมทั้งอินเดียและตุรกีก็ประกาศรับรองไม่กี่สัปดาห์ถัดมา ปัจจุบันสมาชิก UN กว่า 140 ประเทศจาก 193 ประเทศก็คือกลุ่มสีเขียวเนี่ยแหละครับที่ประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ไปแล้วไทยให้การรับรองเมื่อปี 2012 นะครับนำไปสู่การสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างกัน โดยสถานทูตไทยในกรุงอัมมานของจอร์แดนมีเขตอาณาครอบคลุมปาเลสไตน์ขณะที่สถานทูตปาเลสไตน์ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียก็มีเขตอาณาครอบคลุมมาถึงไทยด้วยครับ